บ่มีลุงพลบ่มีลุงพลเดี๋ยวนี้
เมื่อวานนี่ไปบ้านกกอกหาลุงพลกับไปพิษหม่องไงว่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาหาอันแม่แม่บ้านอุบัติ
ไปหาเราเฮ็ดอีหยัง
เอามาไล่สดบ่ยายายาไปทำงานนี่นี่นี่
โอ้ยจะไล่สดเด้
บ่ได้ไล่สดบ่ได้ไล่สด
บ้า
เออ
จักแล้วคือว่าสวัสดีค่ะพ่อว่า
บ่เด้บ่เด้จะเฮ็ดเด้ มันบ่ทันได้เลิกเหรอ
เออไม่ได้ไล่สดไม่ได้ไล่สดก็คือไม่ได้ไล่สด อัดวิดีโอไว้ซื้อ
มาแม่หมูไปซื้อไง
มาแม่อีเวิร์นมาซื้อเราร้อยสิบ
บ่ทันได้เวลาเลิกงานหั่นนะ
เอาไปไป
บ่ บ่มีเงินจักบาท
บอกสิบบาท
มึงตัวกูกระเป๋าดำกูเปิดเห็นกูเอานะ
ก็มองอยู่กว้างขวาง
บ่ไอเปิดบ้างแล้วไปเอา
เอามึงคือบอกท่ากูเนี่ย
ได้ มีแต่ก็สิไปใส่หนีพ้นหนีได้เคยเก่งมือหนึ่งนี่
มาเอายืมเนี่ย
กระเป๋าดำมัน
ยืมเนี่ยสิโอนให้
เอามาแม่เอ้ยซื้อเหล้าดูขวดหนึ่ง
เอา บ่มีจักบาทในกระเป๋าเบิ่งเลยแม่เอา
มึงสิบ่หมานได้งวดหนามาเลี้ยงเอ้ยเนาะ
บาทอีหยัง
มึงกูเบิ่งดู
เสียเคาะ
เสียคอยยังบอกกูฟังดู
เอาฟาดเคาะอันนี้
มึงอะกดที่โอออกจากกูเนี่ย
เออจะไม่ได้บอก
มึงพามึงกันเลย
บาทนึงจิ๋วเอ้ย
อาจารย์สันค่ะ
มาดิ
บ่พอแล้ว
ปอบมึง
บอกเลยบอกมันมวยเร็วบอกมันมวยเร็ว
ปอบมึงเอ้ย
อย่าทาย
มามาขอคนละห้าบาทสิบบาทปาดพี่ละ
อย่าไล่สดนะคะ
บ่ได้สดบ่ได้สด
เบิ่งเงินเลย
มันตัวมันตัว
วิดีโอวิดีโอวิดีโอเจคนสีลงเลยก็ได้วิดีโอ
เรื่องเมียนี่หันจะบอกแม่มันบ่ทันได้ฮอดเวลาเลิกงานเฮานะ
เออ
แมน
มึงเขาเจ้าจับกูดู
พักผ่อนเลยพักผ่อนเลยกินกินเหล้าแล้วบอเจ
บ่ยัง
บดขวดใหญ่เลยยังบ่
พอเห็นมันถอดหายที่ก่อน ยูทูบเบอร์นี่ฮะนะ
บ่กูบ่ ยูทูบเบอร์กูสิเฮ็ดเพิ่นนี่ผู้ใหญ่มาแต่กกอก
เก็บบักขามมากินเด้อหมด
สามสี่
ได้ ได้ยินได้ได้ยินแต่เจคุณแม่ฉันนี่ร้องไห้นะ
อามาดูสั่นสี่สิบบาท
ได้ยินแต่คุณแม่ฉันร้องไห้
มึงจังสิบบาทค่ามึงไป
บักหมูมันอุตส่าห์ออกตัวไว้มันสิบ่ไปแต่
เอามา
ค่ามึงไปได้ห้าบาทบ่สิบบาท
ก่อนพุ่น
เออนี่ละ
เออ
เอาสี่สิบบาทนี่
ขวดหน่อยนึงอะมา
บ่ให้มึงหลาย
สี่สิบบาท
หัวหกสิบก็ได้ดอกมา
ซื้อมาเลยนี่ซื้อมาเลยนี่
เอาไปติดค่าน้ำมันในเศร้าบาท
เอามานี่มาแบบงูซื้อนี่เลยขวดหน่อยฮะ
เอาหมูได้จักบาท
เออ
ทำไม
ร้อย
ช่วงนี้
ได้ขวดหน่อย
เศร้าเอามาให้มันอีกห้าบาทนะ
ซื้อยาสูบเขาเด้อดิ ซื้อยาสูบเขาเด้อ
นี่ยัง
ขอในห้าบาท
เออเออ
ช่วงนี้จนยังว่าช่วงนี้
ซื้อยาสูบเขาเด้อเอานี่เอา
ซื้อยาสูบก็ฉันไม่ได้สูบยานะ
บ่เหลือซื้อในหมู่บ่
กระสูบสตัว
เอากูมีเท่านี้
อันนี้
บอกว่าไม่ได้สูบยามันบอกคนบังคับคนสูบยา
มีแต่เงินให้เพื่อนนะตัวนี้ เป็นเคาะยังวะ
เอาแม่หมูเงิน
เป็นเคาะหาหมื่นพุ่นนะ
นี่ยังบอกกูฟังดู
หาต่ำมันนี่
ว่าอันมึงถือกันคือพันคูณห้าร้อยมันได้พันเดียวเขาบอกเขาว่า
บ่แม่นของ
เอาไปอันนั้น เอาไปอันนั้น
บ่ว่ามันย้ายไปบ่ว่าอะไรให้วายห่างเดี๋ยวคลิปมันสิล่วงเกินไปไกลเบิ่งซ่องบรรยากาศเหตุงาน
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวมันมันไหลสดอีหลีอี
บ่ได้มันไอ้สดกันด้วยวิดีโอกันยังว่าวิดีโอวิดีโอคนบันทึกวิดีโอไว้เห็นบ่นี่มันนี่
แล้วมึงก็ออกมาไหลสดน้ำหลังมันบ่บัดนี้กูเตะ
บ่บ่ได้ไล่สดหกโมงแลงพุ่นน่ะค่อยอันเฮ็ดงานอันลงวิดีโอก็คือเลิกงานหั่นนะ
กูฟ้องกูฟ้องคือผลบดเด้อ
ไปไปหมูไปซื้อเร็วๆ
อย่าสูบ
เป็นตะมวนเนาะคนหลายเลยนี่
มันได้จะขวดอะไรอยู่
ว่าสินะย่านบ่คือว่าเห็นบ่ว่าบักเตี้ยมันลงน้ำ
ได้ขวดใหญ่เดียวหั่น
บ่รับคนงานอีกบ่อันพ่อเอียงคือ
เอาละเนี่ย
อันพ่อเอียงคือพ่อเอียงคือ
ไหน
พ่ออือบ่ไอเออไอเออ
พ่อเจยพ่อเจย
บ่ไอเออแต่เป็นคนงานไอเออใจ
เอออยู่ผุ่นอยู่ผุ่นเพิ่งผุ่น
แม่น
นี่
ว่า
เออไปพูดท้ายลูก
มาไปหดสวนบ่
สบายสบายเนาะ
มึงมีรถบ่รถไผ
เออ
สบายบ่เจ้าหินกอกอีเล่อยู่บ่
กูหามึงขี่ไปโลด
จะเบิ่งแหน่กองหินตี
อยากไปเห็ดน้ำได้จากมือหนึ่งลองเห็ดเบิ่งเด้
ว่าท่านก็อยากเฮ็ด
เชื่อว่าเป็นลมบ่
อีลิงลูก
เส้นครีมใส่บ่ได้บัด
แค่นี้เด้อจ้าแค่นี้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักผ่อนนี่นะคุณแม่เนี่ยโอ้แค่นี้ล่ะ
พี่ลิง
อะไรลูก
กิน
อันเส้น
ตกหลุมตก
กิน
ครีมแน่เห็นแตะไลสดแหม
บ่อเลย ลูกตกหลุมตกบ่อไปแล้วลูก
โอ้เอาบ่ให้เส้นได้ดิ
มันขาวมันขาวอยู่บ่
ขาวใส่ขาวนี่
โอ้ข่อยย่านแต่หน้าดำปื้อๆเจ้าเห็นอยู่บ่ท่ายข่อยอยู่นี่ถ้าเบิ่งบ่ฮอดหัวข่อยบ่เกิก
บ่ดำหน้างามไม่ดิกิน
เสิร์ฟนี่
ไปเลยเด้อบ๊ายบายมาเที่ยวหาคุณแม่